ไปดูซิว่ากุดปลาขาว มันมีปลาขาวได้ยังไง จึงชื่อว่ากุดปลาขาว <laughs> อันนี้บริเวณที่เขาเรียกว่ากุดปลาขาว คำว่ากุด คำว่ากุดนี่ เป็นความหมายได้หลายอย่างนะ คำว่ากุดนี่ กุดในภาษาท้องถิ่นพื้นบ้านทางถิ่นอีสานเนี่ย เขากุดเขาเรียกว่า มันสุด <laughs> มันสุดหรือมันสั้น หรือว่าเขาเรียกว่ามันกุด มันสุดหรือมันสั้น อันนี้ประการที่หนึ่ง อีกประการที่สองคำว่ากุดเนี่ยเขาหมายถึงแหล่งน้ำ บ่อน้ำ หรืออ่างน้ำ ในภาษาภาคกลางเรียกว่าอ่างน้ำ ถิ่นทางภาคอีสานเลยเรียกว่าบ่อน้ำก็ได้ เพราะฉะนั้นที่คำว่ากุดตรงนี้ก็คงจะหมายถึงตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำเนี่ย นี่ มันเป็นบ่อน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำ แต่ว่าหน้าแล้งมาน้ำมันแห้งนั่นแหละ <laughs> น้ำแห้ง ดินแตกเป็นรอยไปเลยหมดเลยเห็นไหมเนี่ย นี่นะ หน้าแล้งดินแตก แตกระแหงเป็นรอยเป็นแผ่นเหมือนแผ่นดินแยกไง อันนี้คือลักษณะของบ่อน้ำหรือแอ่งน้ำหรือพื้นที่ที่เป็นหน้าแล้งเป็นแบบนี้ เนี่ย นี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกบร้องนะ มันได้ยินเสียงฟ้ามัน นั่น ฟังดูให้ดีเสียงกบร้อง ถ้ากบร้องนี่รู้ไหมว่าอะไรจะตามมา <laughs> ฝนจะตามมา <laughs> นี่ แต่ถ้ากบร้องฝนจะตามมานะ คอยดูว่ามันจะตกไหมเนี่ย ธรรมชาติมันชี้บอก แล้วมีนกด้วยนะ เนี่ยวันนี้มาเที่ยวกุดปลาขาวเนี่ยเลยเอาภาพมาให้ดู <laughs> เอากุดปลาขาว ได้ยินแต่ชื่อมาหลายสิบปีแล้วนะ แต่ว่าไม่เคยมาดูสักที วันนี้มาที่บ้านคุณอมร คุณอมรก็เลยบอก ไปดูซิว่ากุดปลาขาวมันมีอะไรหรือเปล่า ก็เลยมาดู <laughs> มาดูที่กุดปลาขาว ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าทางนี้มันมีอะไร ทางนี้มันมีอะไรทางนี้ อ๋อ นี่ก็เป็นบ่อน้ำ ที่สิ่งที่อยากจะให้ดูที่กุดปลาขาวก็คือสิ่งนี้ <laughs> เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ เนี่ย แรกๆก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรแต่พอถามคุณอมรบอกว่านี่เป็น ตะเคียน <laughs> เป็นท่อนตะเคียนนะครับ ซึ่งผู้คน เขาเล่าลือกันว่าเป็น ไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะสามารถที่จะ ขอหวยขอเบอร์ได้ไปงั้น <laughs> อันนี้เป็น เสียงที่เขาบอกกล่าวมานะ บอกว่าถ้าใครอยากจะได้ เลขว่าไงนะ เอาน้ำแดงเอาดอกไม้มาเอามาแต้มมาทา เสร็จแล้วทำไงต่อไป แล้วก็รุ่นคำๆแล้วก็ให้ไปบอกเรียกตอนนอนหลับใช่ไหม แล้วลองดูได้ไหมเนี่ยลองดูไหม <laughs> โอ้ต้นตะเคียนนี่ศักดิ์สิทธิ์ปานนั่นเชียวเหรอ เห็นกับตาเลยใช่ไหมแต่ถ้าไปทำแบบนั้นน่ะ มี น้ำแดงมีดอกไม้มีแป้งเอามาทาต้นตะเคียนนี่ แหม จะเห็นเลขเด็ดโผล่ขึ้นมาเลยว่างั้นนี่ก็เป็นความเชื่อ <laughs> ที่จริงไงไม่ทราบเป็นความเชื่อของผู้คนนะครับนี่ก็เป็น ผลพลอยได้จากการไปกุดปลาขาวที่บ้านคุณอมรนะครับ นะได้ ปุ๋ยคอกมานะครับคุณอมร ให้มาฟรีๆด้วยก็มีนะครับ ก็ เอามาใส่ต้นไม้ในสวน <laughs> ก็มี จำนวนทั้งหมด
เอานอนทางนี้ดีกว่า มันสุดไหม
10 ถุงด้วยกันนะครับ
จะได้ใส่เยอะ